สวัสดีค่ะลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ ค่ะ โครงการสืบสานงานศิลป์ วิถีถิ่นวัฒนธรรม เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ สมเด็จพระนารายณ์ ตำบลท่าหิน อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีค่ะ เมื่อเย็นวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกา ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ สมเด็จพระนารายณ์ลพบุรี นายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ให้เกียรติเป็นประธานเปิดกรวย ถวายดอกไม้ธูปเทียนแพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในพิธีเปิดโครงการสืบสานศิลป์วิถีถิ่นวัฒนธรรม เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีนายอำนวยจันเงิน ประธานสภาวัฒนธรรม จังหวัดลพบุรี เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์
ด้วยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมได้ดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลในการส่งเสริมและสนับสนุนในภาคประชาชน เป็นผู้ดำเนินงานวัฒนธรรมด้วยตนเองในฐานะเจ้าของวัฒนธรรมโดยมีสภาวัฒนธรรมที่จัดตั้งตามพระราชบัญญัติวัฒนธรรมแห่งชาติและกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องเป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนการดำเนินงานวัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่น สามารถสร้างความรักความสามัคคีและความสมานฉันท์ให้กับประชาชนนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตและความสุขสงบให้เกิดขึ้นกับประชาชนในทุกท้องถิ่น ดังนั้นสภาวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี สำนักงานศิลปากรที่สี่ลพบุรี วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีได้ร่วมจัดโครงการสืบสานงานศิลป์วิถีถิ่นวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้มิติทางวัฒนธรรมเป็นตัวเชื่อม ความรักความสามัคคีและความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ เพื่อการมีส่วนร่วมและพฤติกรรมนิยมไทยให้เกิดขึ้นในสังคม เพื่อสืบสานประเพณีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เพื่อเสริมความตระหนักในระดับท้องถิ่นระดับชาติและระดับนานาชาติหนุนความสัมพันธ์ของระบบภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ และให้เกิดความชื่นชมร่วมกัน เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อส่งเสริมให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมกันทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ การจัดงานในครั้งนี้ขอขอบคุณกิจกรรมจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรม ตลาดชาววัง นิทรรศการผ้าทอพื้นบ้าน ร้านค้ารอบบริเวณงาน ซึ่งมีมากมายหลายร้าน และได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานศิลปากรที่สี่ลพบุรี พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์ เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดงาน วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีนำการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนพรหมมาสตร์และรำอวยพร โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น และเครือข่ายชาติพันธุ์ชาวไทยรามัน บ้านบางขันหมาก เครือข่ายชาติพันธุ์ชาวลาวเวียง บ้านป่าตาล นำการแสดงมาสนับสนุนในการจัดงานในครั้งนี้ด้วย
ขอเสียงคนอีสานหน่อยครับ คนอีสานขอเสียงหน่อย
ภาพข่าวสุรเดชแก้วไพรบรรณาธิการข่าวลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ ติ๋มบัวทองข่าวโซเชียล ณเดชน์ลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ รายงานค่ะ
ลพบุรีทีวี ทีวีข่าวสาร สาระและอาชีพ ออกอากาศทางช่องหนึ่งลพบุรี เราชมลพบุรีทีวีได้ทั่วโลกทาง Facebook Fanpage โดยพิมพ์ลพบุรีทีวี ชมย้อนหลังได้ทุกเวลา ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นละ
ใครใครก็ดูลพบุรีทีวีกันนั่นแหละเฮ้